สำหรับวิธีการปลูกพริกนะครับเราสามารถที่จะปลูกได้หลายรูปแบบ แต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องเข้าใจก่อนว่าพริกเป็นพืชที่มีความไวต่อโรคค่อนข้างที่จะมาก ซึ่งโรคส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อที่อาศัยอยู่ในดิน การปลูกพริกในกระถางเนี่ยจึงถือว่าเป็นการปลูกในระบบปิด สามารถควบคุมโรคได้ง่ายกว่า ดังนั้นแล้วนะครับในวันนี้เราก็เลยจะมานำเสนอวิธีการปลูกพริกในกระถางเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็ปลอดโรคสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะต้องมีการเตรียมดินก่อน เราใช้ดินผสมกับใบไม้ ต้องมีการตากให้แห้งสนิทอย่างน้อย เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ขั้นตอนต่อไปให้เราให้ความชื้นกับดิน โดยการเตรียมน้ำมา ห้า ลิตร แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สองร้อย ซีซี ก็สามารถลดลงให้ความชื้นกับดินได้เลย ให้เราทำการคลุกเคล้านะครับผสมดินกับน้ำให้เข้ากัน หลังจากที่เราให้ความชื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะนำไปใส่กระถางปลูกได้เลย ซึ่งเราจะใส่ไม่เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กระถางที่สามารถที่จะนำมาปลูกพริกได้จะต้องมีขนาดตั้งแต่ แปด นิ้วขึ้นไป แล้วก็จะมีรูระบายน้ำค่อนข้างที่จะเยอะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการนำต้นกล้าลงมาปลูก เราจะต้องปลูกลงให้ตรงกลางกระถาง ซึ่งเราจะทำหลุมเพื่อที่จะหย่อนรากลงไปนะครับ หลุมจะลึกให้เท่ากับความยาวของราก หลังจากปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราควรที่จะมีการรดน้ำตามทันที ใช้เวลาประมาณ หกสิบ วัน พริกก็จะเริ่มมีดอก หลังจากนั้นก็อายุ เก้าสิบ วันเราสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้เลย มาดูตัวอย่างพริกหลังจากที่เราปลูกไปประมาณ สอง เดือนนะครับ ก็คือเขาจะเริ่มแตกแขนงขึ้นมา ก็จะมีลักษณะต้นที่แข็งแรงให้กิ่งค่อนข้างที่จะเยอะสำหรับประโยชน์ของการปลูกพริกในกระถางแบบนี้นะครับ สิ่งแรกเลยก็คือเราสามารถที่จะตัดปัญหาเชื้อโรคที่อยู่ในดินที่เป็นสาเหตุของโรคพริกได้ทำให้ผลผลิตของพริกเนี่ยมีความสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ได้ผลผลิตอย่างเต็มที่ การดูแลในเรื่องของปุ๋ยวัชพืชต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้ง่าย ปลูกพริกได้ทุกสายพันธุ์